แล้วตื่นมาแล้วเอาเลยไง แล้วไม่เจอกันนานไงทุกคน เลือกไปก่อนสีฟ้าดีต้อนรับสู่เรือโจรสลัดครับวันนี้เราจะมาโจมตี อีกฝั่ง หมดคาร์ดไปนี่คืออาวุธของคุณคุณสามารถ custom ได้นะจากในนี้ กด custom lab custom tab custom tab จะช่วยคุณ customize your pirate avatar นะโอเคคลิกที่ deploy tab อันนี้จะช่วยให้คุณกดเริ่มเกมได้ลองเลยมาไม่ต้องพูดเยอะโอ้โหโอ้โหมุม เราเล่นอย่างนี้ไงเราเล่นแบบสมจริงไง เอ้าอะไรวะถ้าคุณอยู่ในทะเลนะคุณสามารถว่ายขึ้นไปบนเชือกของเรือได้โอเค ผมไปตามหาก่อนอุ้ยมองไม่เห็นเลยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมาดิมาดิมาดิไหนวะเรือสีแดง โอเคผมจะไปเรือสีแดงทุกคน เรือสีแดง เรือสีแดงนี่ผมมาแล้ว เฮ้ย ขึ้นได้ไหมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ โอเค ขึ้นหน่อยเฮ้ยไอ้เพื่อนเราด้วยเพื่อนเรามันไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่า หน่วยจู่โจมใต้น้ำมาแล้วครับ โป้งหัวแตก โป้งเรียบร้อยดับหนึ่งหน่วยจู่โจมใต้น้ำ ปังนี่ไง มาเด้ มาเด้ มีด นี่ไง โอ้ มันไม่มีใครเห็นเรา มันไม่มีใครเห็นเราเลยสักคนทุกคน ก็ไปก่อนหนึ่งตัวหัวหนึ่งหัวไง นี่ไงมาเด้ มาเด้ มาเด้ โอ้ยลบก่อน มาเด้เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง มาเด้ มาสิอุ้ยโอ้โห ขออนุญาต customize ตัวสักหนึ่งทีดูซิว่ามีผมอะไรให้เราใส่บ้างเลยต้องมีผมมีผมไม่เอาเอาหัวนี้ดีกว่า เด้มันต้องเป็นแบบทรงเด็กช่างฮะเด็กช่างแล้วก็มีหนวดอย่างนี้ มันตกโหขอแต่งเสื้อหน่อยได้ไหม มีเสื้ออะไรบ้างเนี่ยไม่มีเลย โอ้โหแพงทั้งนั้น นะเริ่มเกมเลยแล้วกัน แล้วมาเกิดอยู่ในทะเลช่วยด้วยโอ้ ขึ้นก่อน โอ้ยขึ้นไม่ทัน เกิดมาอีกหนึ่งรอบรอบนี้แล้วมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยทำไมมันกลับหัวเงี้ยวะมาละ เอ้ยมันกลับหัวเงี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ติดอยู่ในเกาะหรือ มันติดอยู่ใต้เกาะปะเนี่ย ทำไมมันติดมันขึ้นไม่ได้ทุกคนโอ้โหอะไรครับ เอาใหม่อีกหนึ่งที ไหนฮัลโหลเพื่อน โดนอะไรวะ กลายเป็นชิ้น เกินไปเพื่อนโหดเกินไปปะโอ้โหทำไมเรือลำนั้นมันใหญ่จังอะ ขอใช้อันนี้หน่อยดิ มาดิ ใช้ปืนใหญ่ไงอะ นี่ไงโดนไปดิ โดนไปดิเฮ้ยมีคนมา มีคนมาอุ้ยหลบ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 มาได้โอ้โห มีดมัน OP จังวะ หอยแน่ มา พี่มันโหดเกินไปปะโหยเรามาเกิดเรือลำใหญ่เรือลำไม่ทับเรือลำไม่ทับไง เล็งได้ไหมไปไหนวะ นู่นไงเจอแล้วเดินไป เดินไปมาแล้วมีคนมาแล้วเดี๋ยวยิงทุกคน โดนยิงไป โดนยิงไปดิตุ้มไปดิเออเต็มหัวมาดิเต็มหัวไปดิ เฮ้ยมีลำใหญ่มาจากฝั่งนั้น ลำใหญ่มาจากฝั่งนั้นต้องโดน ต้องโดน เฮ้ยมันยิงตัวไม่ได้ มันยิงตัวไม่ได้ไป ไป ไป ไม่ไป ยิงไม่เป็นว่ะ ปกติทุกคนพอดีว่า เพิ่งจะกลับมาเล่นนะอุ้ยแล้วอะไรมันกัดขาวะเนี่ยฮะ มดอะไรเนี่ย กัดอยู่นั่นเฮ้ยโหมีคนมาช่วยเพื่อนนึกว่าโดนอะไรเมื่อกี้ได้ยินเสียง มีคนขึ้นเรือเรามาโดยไม่ได้รับอนุญาตทุกคน อ้าวตายไปแล้ว เหมือนว่าทุกคนก็ไปสู้บนภูเขากันทุกคนไปครับจังหวะนี้ผม ไล่ล่าตามหาวันพีซไหนอยู่ไหนกัน ขอร่วมด้วยได้บ่ อันนี้คืออะไรรีแพร์เรือ มันอยู่ไหนกันนะ ขอใส่ด้วยดิ ขอใส่ด้วยโอ้สีแดงมันอยู่ตรงโน้นนี่ สีแดงมันอยู่นู่น สีแดงมันกำลังมา สีแดงกำลังมา สีแดงฝั่งนี้ก็มี สีแดงมันอยู่นี่นี่เรือมันอยู่นี่ ไปครับผมใส่เองผมใส่เองไปฮะ ยกพลขึ้นบกยกพลขึ้นบก ยกพลขึ้นบก2499 มา ยกพลขึ้นบกมาแล้ว ตัวดีไอ้หนูโดนไปหนึ่งจุกก่อน โดนไปอีกหนึ่งจุก มาดิ มาดิไปเรียบร้อย เจ้าใครมันล้านเราวะ มาดิไปไหนอะเพื่อนผมเพื่อนหนีทำไม เพื่อนหนีเราทุกคน นี่ไงโดนไปก่อนผมกำลังมาบุกเรือแม่ทัพแล้วทุกคน จุดนี้ เรือมันหนีไปไหน จะบ้า วันนี้รอก่อนเพื่อนไปไหนล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ยังหวาดเสียวจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันลงไปข้างล่าง หวาดเสียวจัดมาดิอยู่ไหนอะขึ้นมาดิ นี่ไงโดนไปหนึ่งที นี่ไงโดนไปหนึ่งที นี่ไงมาดิ นี่ไงโดนไปดิ นี่ไงตายเรียบร้อย เศร้า มันไปทางนู้นทำไมอุ้ยโอ้โห มาเกิดอะไรเล็กเพื่อมาช่วยเพื่อนมาดิ เป็นไร เป็นไร ยิงมา ไหนใส่กระสุนดิ ใส่กระสุนเพื่อนลงมา ยิงไปนี่ไงหนึ่งที หนึ่งทีเลี้ยวดิ เลี้ยวดิเลี้ยวเลยได้ไหมล่ะเลี้ยวไม่ได้ไปยิงเรือตัวเองอีกไอ้จะบ้าเอ้ยไอ้คันนี้มันไม่มีคนขับเหรอ ถึงเวลากัปตันทีม ถึงเวลากัปตันตัวจริงมาละโอ้ยอะไรวะจะขับซะหน่อยไปดิเพื่อนไปเลย มาแล้วลูกผู้ชายพันดี เลี้ยวเลี้ยว ยิง โดนไหม โดนไหม ลงหน่อย ยิงโดนไม่โดนเลยความแม่นยำ-10มาแล้วเพื่อน ไปไหนล่ะ ไปไหนไอ้กัปตันนี่ไงโดนหัวไปดิ โดนหัวไปดิกัปตัน นี่ไง โดนไปดิ กัปตันกัปตัน ไม่โดนเว้ย มาเด้ มาเด้ ไม่โดนเลยฮัลโหล โดนไหมนะโดนกัปตันไหมนะ นี่ไงเล็งหัวอู้โดนนะน่ะ โดนแล้วนะ นี่ไงโดนไหม โดนไหม โดนดิเรียบร้อยคิวหนึ่ง ไปหนึ่ง ขึ้น ไปครับจังหวะนี้ยกพลขึ้นบก ขึ้น เรียบร้อยมาแล้วครับ มาแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วลงไปหนึ่งคัน โคตรจะโหดโคตรจะเอาโคตรจะอันตรายไปครับขึ้นเรือต่อ ขึ้นเรือทำภารกิจต่อกัปตันไปเร็ว ทีนี้เรากำลังจะไปหาเรือลำใหญ่จากฝั่งโน้นฝั่งทนฝั่งทน เอา โอ้ แล้วจบเกม โอ้แล้วเสมอ อะไรครับเนี่ย เสมอได้ไงครับเนี่ยโอ้ได้เราไม่ติดอันดับก็แน่นอนแหละเราเพิ่งเข้ามาโอ้ได้ทองไป 2,500 สังหารไป7ตัว QDA 0.86 ถือว่าสุดยอดนะโอเคทุกคนโอ้ยก็ช่วงนี้ผมจะกลับมาเล่นเกมแล้วนะฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยเหมือนเป็นเด็กใหม่อีกทีนึงโอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นใจกันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่แมปหน้าทุกคนเดี๋ยวผมเล่นแมปอะไรให้ดูอีกก็ไปเจอกัน ตอนนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ